สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ พามาดูที่ดินสวนผสมนะคะ แปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้สวยมากเลยนะคะ เป็นแปลงที่ปลูกต้นไม้ไว้นะคะ ก็จะมีตอนนี้ที่ปลูกก็จะมีทุเรียนนะคะ แล้วก็ที่มีผลผลิตให้แล้วก็จะมีพวกกระท้อน มีมะปราง มีลิ้นจี่นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังจะมีพวกไม้สักไม้ประดู่ แล้วก็ยังมีพวกต้นไม้ที่เป็นไม้ยืนต้นประเภทต่างๆนะคะ ในแปลงที่ดินเนี่ย มีการทำระบบน้ำไว้รอบแปลงเลยนะคะ ซึ่งแปลงนี้มองเห็นวิวเขาล้อมรอบที่ดินด้วยนะคะ แปลงนี้ สวยมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีกำแพงรั้วรอบขอบชิดเนี่ยไว้ทุกด้านแล้วนะคะ แปลงนี้ ที่เห็นก็จะมีแท้งน้ำนะคะ มีสามแท้งน้ำด้วยกัน เป็นน้ำประปาของหมู่บ้านนะคะ แปลงนี้ แล้วก็มีระบบไฟฟ้านะคะ ระบบไฟฟ้าของแปลงนี้ที่ดินเนี่ย เราใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ก็ช่วยเรื่องของประหยัดค่าไฟได้ด้วยนะ ถือว่าตอบโจทย์คนที่แบบไม่ได้ใช้ไฟกันเยอะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ช่วยประหยัดค่าไฟไปด้วยนะคะ แปลงนี่นะคะ เราก็จะมองเห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเขาฝาละมีนะคะ ของเขาพระจังหวัดนครนายก เนื้อที่ตรงเนี้ยทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องถมเลย เรื่องน้ำท่วมรับประกันเลยว่าไม่เคยท่วมแน่นอน เพราะว่ามันเป็นที่ดินของที่ดินเชิงเขานะคะ แปลงนี้เชิงเขา อ่า เรียกง่ายๆคือถ้าเรียกทำภาษาชาวบ้านคือที่ดินตีนเขานั่นเองนะคะ ก็คือน้ำมันจะไม่ท่วมแน่นอนนะคะ แปลงนี้ สวยทีเดียวสวยมากๆนะคะ แปลงนี้ เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สี่ไร่ เก้าสิบเจ็ด ตารางวานะคะ แปลงเป็น อ่า แปลงที่ดินเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมสวยงามนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามนัดดูที่ดินได้ทุกวันนะคะ